ขณะที่ขบวนที่ สองหนึ่งสอง มาออกจากสถานีตะพานหินไปแล้วด้วยรับส่งผู้โดยสาร
ขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งสอง
ที่สถานีลงตะกบหอไก่
สะพานหินกรุงเทพ
บางหัวนาคเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
หัวลำโพง ออกจากในชานชาลาที่หนึ่งสถานีสะพานหินครับ อัลสตอมหมายเลข สี่หนึ่งห้าศูนย์ครับทำขบวน ไปแล้ว ก็ขบวนนี้เที่ยวแรกครับ รถออกเช้ามืดนะครับ ไปแล้วออก ออกจากในชานชาลาที่หนึ่งครับ ก็ต่ออีกทีหนึ่งสถานี คางาโคะ หอไก่ บางหัวนา วังกาบชุมแสง คลองตะโก ภารกิจ บุญทิพย์ ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เขาทอง หัวงิ้ว ห้วยหวาย หนองโพ สถานีต่อไป ยกระดับครับ